พระพยอมถามกลับเคสอาจารย์น้องไนซ์การเชื่อมจิตเนี่ยมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหนเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับสำหรับเรื่องอาจารย์น้องไนซ์นะครับก็มีคนไปร้องเรียนให้สำนักพุทธศาสนาทำการตรวจสอบอาจารย์น้องไนซ์ที่อ้างว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าและสามารถเชื่อมจิตได้อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปขอความเห็นจากพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วครับทางด้านพระพยอมเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าอาจารย์น้องไนซ์เนี่ยหนีไปไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าสำหรับบางคนเนี่ยก็บอกว่าสำนักพุทธเนี่ยเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้ล่าช้าอาจจะเป็นการใส่ร้ายสำนักพุทธไปหน่อยท่านอาจจะรอบคอบเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ถ้าอาจารย์น้องไนซ์หนีไปจริงก็จะยุ่งเหมือนกันส่วนกรณีที่บอกว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเป็นพระราหุลกลับชาติมาเกิดใหม่มันเป็นเรื่องที่ขัดต่อพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎกพระอรหันต์เนี่ยไม่มีการกลับชาติมาเกิดใหม่พระพุทธเจ้าท่านมองว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วแล้วใครเนี่ยจะมาส่งเสริมเรื่องการเกิดใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สวนทางกันแนะนะครับให้เข้าไปจัดการตอนนี้ตอนที่ยังไม่สายเกินไปแต่ขอให้จัดการดีๆเพราะว่ามีคนปักหมุดเยอะขนาดพระสงฆ์ก็ยังมีไปกราบไหว้ถ้าจะไปกราบไหว้ก็ขอให้ศึกษาดีๆหน่อยว่าการเชื่อมจิตเนี่ยมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหนอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆเลยว่าการเชื่อมจิตแบบไหนเชื่อมจิตตอนนี้กลายเป็นเชื่อมฉุนไปแล้วฉุนแพรรี่บ้างฉุนพิธีกรชื่อดังบ้างแต่ถ้าตอนนี้อาจารย์น้องไนซ์หายตัวไปจริงๆจากเชื่อมจิตก็จะกลายเป็นเชื่อมฉิว